งูจักตัวเลขเพราะว่าบ่มีหรอกน้ำมันกัญชามันนี่ไหนคนความดันต่ำ
หันหน้าไปด้านข้างเลยค่ะเอาหูแนบกับหมอนเลยค่ะ
อ่าที่มีวิตามินแน่
หันหน้าไปทางข้างเลยค่ะ
วันเอาเกลือมาให้แกอมหน่อย
เอาหูแนบกับหมอน
เดี๋ยวผมให้อมเกลือน้ำเด้อ อมใส่ลิ้นเด้อ
เพิ่นเพิ่นกลับไปปกติไปหาหมออันนี้กลับไปเพิ่นว่าเป็นคือคือแบบเป็นขาเป็น
เดี๋ยวให้เรา
ไป
เออ เป็นยิบยิบยับยับ
ดีแล้วเส้นประสาทเริ่มทำงาน
ปกติไปไสก็บ่มีจั่งซี้
อืมเส้นประสาทเริ่มทำงานมันมันมันเริ่มมันเริ่มแล่นได้แล้วเส้นประสาทเริ่มทำงาน หรือฝืนมันต้องฝืนมันแน่ มันดีขึ้นเนาะ ยังท่านยังท่าน ยังท่านเพียงแต่ว่าต้องตรงนั้นทุกน้อยเล็งรักษาน้อยนั่นแหละ อันนี้อันนี้เปลี่ยนยังก่อนตกข้างใหม่ขึ้นยังไงเนี่ย
กระดูกปิ้นมันงอ
ฮะ
เวลายางมันเจ็บเหน็บเหน็บเนี่ย
ขานี่มันวะ
ครับ
ตัวไปเห็นยังมา
จะเป็นลม
รถล่มสิ
ครับ
มอไซค์ล่มสิ
ไม่ใช่ลม
ในย่างบ่
ฮะ
ไม่ได้ย่างครับสิ
บ่
ไปสามสิบยืดไป หายใจเข้าด้วยละหายใจออก โอเค ไป ปกติกับมอไซค์ลมมันต้องย่างกันเด้ ย่างใบเก้าใบนาดมันซึ่ง
นอนหงายเลยค่ะ ไปนอนเขา
ผมมันเริ่มมียิบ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 เนี่ยมันบ่ แต่เวลาเนี้ยจะดีขึ้นก็ดอก
ไปจนจนจนตกใจแบบมันเป็นอะไรอย่างแบบเป็น ยิบยิบยิบ
อืม แต่ผมลืมมายิบเลยสิ
ไปไปบุญขึ้นถามว่าเป็นไงคือเก่า
นี่ อืม อมเกลือยัง เอออมเราค่อยๆกลืนเด้อมันมีน้ำเลยค่อยๆกินน้องเลยพอดีในเฮาอาการของอาการ